สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็มาพูดกันถึงเรื่องน้ำหมักกันหน่อย เรื่องน้ำหมัก อี เอ็ม Nature Care สูตรของอาจารย์สะเอ็มบุญเสนา ก็มาทำความเข้าใจกันนิดนึง ก็ผมไม่มีตัวอย่างที่จะทำเพราะว่าทำไปแล้ว ก็การหมักก็จะใช้น้ำเปล่า สองร้อย ลิตร ใช้ อี เอ็ม นะ อี เอ็ม อี เอ็ม หนึ่ง ลิตร เนี่ย อี เอ็ม อี เอ็ม หนึ่ง ลิตร เกลือ สาม กิโล ปุ๋ยเกล็ดสูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า สามถุง สามกิโล ก็เนเจอร์แคร์ หนึ่งถุง ถุงละ หนึ่งกิโลอ่ะ แล้วกากน้ำตาล กากน้ำตาล ห้า กิโล ก็คนให้เข้ากัน ปิดฝาให้สนิท มัดยางด้วยยางในรถจักรยานยนต์เนี่ย เอามาตัด แล้วก็ใช้พลาสติก ปิดให้แน่น ใช้พลาสติกปิดให้แน่น สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วัน ค่อยเปิด เปิดใช้แล้วก็ปิดให้สนิทเหมือนเดิม แต่ถ้าเปิดมาแล้ว มันเริ่มจะเสียก็เติมด้วยกากน้ำตาลลงไป ถ้ามี อี เอ็ม ก็ใส่ อี เอ็ม ไปอีกหน่อย เพราะเราหมักเยอะและใช้ไม่หมด แล้วมันก็จะมีอาการเสีย ตอนเปิดก็ต้องระวัง บางทีเราเผลอมั่งอะไรมั่ง แมลงวันมาไข่เราไม่เห็นก็จะเป็นหนอนนะ เป็นหนอน อัตราการใช้สูตรของอาจารย์สะเอ็มบุญเสนาก็ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ สี่สิบ ลิตร หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ สี่สิบ ลิตร หรือมากกว่านั้นก็ได้ น้อยกว่านี้ก็ได้ อยู่กับที่เรา เราต้องการจะใช้ เฉพาะสูตรของอาจารย์สะเอ็มนะ แต่ความคิดของผมที่ผมใช้อยู่ก็ ผมก็จะฉีดเพียวๆเลย ฉีดเพียวๆ หนึ่งต้น หนึ่งลิตร น้ำหมักนี่แหละ อี เอ็ม Nature Care ฉีดเพียวๆเลย ไม่ได้ผสมอะไร หนึ่งต้น หนึ่งลิตร แต่ถ้าเดินเร็วหน่อยจะผสมน้ำก็ได้ ผสมน้ำก็น้ำ สองลิตร EM เนเจอร์แคร์หนึ่งลิตร เดินช้าหน่อย เราฉีดเยอะนี่ แต่ก็ปริมาณ EM ก็หนึ่งลิตรแหละ ก็คิดว่าหนึ่งลิตร แต่เราฉีดช้าหน่อยก็ผสมน้ำลงไป เพราะมันเปลือง ไม่งั้นเราใจนั่น อ้าวเดินช้าเข้าไปอีก ผสมน้ำเข้าไปห้าลิตร หรือสี่ลิตร เอาฉีดต้นนี้ห้าลิตร ฉีดไป ก็ประมาณเนี้ยง่ายๆ มันเป็นมันถ้าอยู่กับที่เราก็พอรู้บ้างก็ปรับใช้ มันจะเร่งนะ เราใช้เข้มข้นก็เร่งนิดนึง มันเร่งความเข้มข้นเพราะเราไม่เคยใช้อ่ะ เราไม่เคยใช้ยางไม่ค่อยออก ยางไม่ออก เราก็ปรับ ปรับให้มันเข้มข้นหน่อย มันก็อาจจะเร็วขึ้น แต่อย่าใช้มากเกินไปนะ มันก็ไม่ดีเหมือนกัน มีการน็อกเหมือนกัน แต่น็อกผมก็ยังไม่เคยน็อก เพราะอาจารย์เอ็มก็บอกเขาเคยน็อกกันนะ น็อกยังไงอาการ <laughs> ไม่ได้ถามไม่สอบถามรายละเอียดมา ถ้าอยากใจนั่นก็ต้องถามอาจารย์เอ็มแล้วน็อกแบบไหน น็อกก็คงคงมีปัญหาไม่ออกหรือว่างามเกินไป หรือว่าจะบ้าเกินไป ไม่ออกน้ำยางไม่ออกอีกเหมือนเดิมอ่ะ คือมันเยอะอาจจะเยอะเกินไปอ่ะ มันงามแต่ต้นอ่ะ ผมก็ใช้แบบเนี้ย ผมก็เร่งเอา ผสมมาก ผสม EM มากหน่อย ผสมน้ำน้อยหน่อย ก็อยู่ตามอาการที่เรากรีดแล้วยางมันออก ออกดีแล้วก็ลดลงมา สิบห้าวันครั้งนะฉีด ยี่สิบวันครั้ง ก็ฉีดไป ก็ควรฉีดลงไปที่ กองปุ๋ยหมักด้วย ขี้วัว ขี้หมู ขี้ไก่ เพื่อไปฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ที่เป็นเชื้อรา อย่าลืมนะ ต้องใส่ปุ๋ยคอกด้วยทุกครั้ง ตัวนี้ไม่ใช่ปุ๋ยเป็นเฉพาะรักษา ยางหน้าตาย แต่ถ้าเปลือกเน่าก็ต้องมีอีกสูตรหนึ่ง แต่ผมก็ยังไม่ทำ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะทำให้ดู ก็สูตรนี้เฉพาะยางหน้าตายหน้าแตก เปลือกแตก ต้นใหญ่ๆแล้วยางไม่ออก ฉีดเข้าไป ทดลองดูทดลองดู ก็ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดอ่ะ <laughs> แค่ทดลองก็ไม่แพงเท่าไหร่ เพราะว่าต้นทุนก็ไม่แพงหรอก ก็ทดลองลองทำดูแล้วกัน มีอะไรก็สอบถามมาแล้วกัน ผมใช้ก็ได้ผลระดับหนึ่งนะ ได้ผลระดับหนึ่ง ยังยังไม่ได้ ดีเท่ากับอาจารย์สเอ็มหรอก เพราะผมแค่ระดับหนึ่ง เพราะว่าต้นยางผมไม่โตเท่าไหร่ ต้นยังเล็กอยู่ ลำต้นก็เอาใกล้ๆแล้วกันก็โตวันนี้นิดนึงนี่มันเป็น นี่เป็นต้นทุเรียนโตวันนี้นิดนึงแต่ไม่เท่าถังลูกนี้นะยังไม่เท่าถังลูกนี้ประมาณเนี้ยใหญ่สุดก็ประมาณถังเท่านี้ เฉลี่ยแล้วผมกรีดอยู่ประมาณสามสิบต้นเพราะผมกรีดตาไม่เห็นผมกรีดแปลงใหญ่ไม่ได้ ก็ตอนนี้ก็ได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ สองขีดครึ่งฝ่าๆสองขีดครึ่งสองขีดครึ่งฝ่าๆอยู่ประมาณเนี้ยเฉลี่ยสามสิบต้นของผมอ่ะ ก็ใช้ได้อยู่ เพื่อมาก่อนนี้ กรีดอยู่ห้าสิบต้นได้น้ำยางแค่น้ำยางสด ได้อยู่แค่ประมาณไม่เกินสามกิโลนะน้ำยางสด แต่ตอนนี้ได้อยู่ประมาณเจ็ดโลเจ็ดโลฝ่าๆ แค่สามสิบต้นนะลดจากห้าสิบต้นมาเหลือสามสิบต้น เนี่ยความโตก็เท่าถังลูกนี้ ใหญ่สุดก็ประมาณถังลูกนี้ เอาลองทำดูกันมีอะไรก็ สอบถามมา ถ้าได้เห็นถ้าได้อยู่ก็ตอบทุกคนครับ ก็บางท่านก็จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างต้องขอโทษนะครับพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยครับขอบคุณมากวันนี้แค่นี้ก่อน